สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ B&Ben Metro ครับผม
ครับผม ใช่แล้ว
พี่บีฮะ
ยังไงเอ่ย
วันนี้พี่บีนัดเบนมาที่แห่งนี้เนี่ย มันแปลกประหลาดพี่บี
ไม่คุ้นใช่ไหม
ไม่คุ้นครับที่นี่คือที่ไหนครับพี่บี
อ่า เราจะนำเสนอเลยก็คือที่นี่นะครับก็คือศูนย์ซ่อมสีและตัวถัง
ศูนย์ซ่อมสีและตัวถังมันคืออะไรครับพี่บี
ใช่ ก็คือนอกจากเรามีงานซ่อมศูนย์บริการแล้วนะครับ
ครับผม
เรายังมีซ่อมสีและตัวถังก็คือรถอุบัติเหตุต่างๆเราก็สามารถที่จะมีการรองรับลูกค้าด้วยที่นี่ครับผม
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเขาเรียกว่าลงล็อกพอดีเลยพี่บี เพราะเนื่องจากว่าน้องที่เป็นสนิทด้วย
เป็นยังไงเอ่ย
เขาโหเขาเรียกว่าพอดีไปชนมารอบคันเลย
อ๋อ
เขาต้องการเคลม ถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวเบนขออนุญาต เขาเรียกว่านัดน้องให้มาที่นี่ได้เลย
ได้เลยได้เลย
แต่ว่างี้พี่บี
ยังไงเอ่ย
น้องเบนไม่ได้ออกรถกับที่เราที่เมโทรสิฮะเข้าได้ไหมครับ
ไม่ใช่ปัญหาครับออกรถที่ศูนย์ไหนศูนย์ไหนเมโทรให้บริการหมดครับผม
ถ้าอย่างนั้น
อ่า
ท่านผู้ชมฮะเป็นขออนุญาตหยิบโทรศัพท์แล้วก็โทรหาน้องก่อนนะฮะโทรหาน้องคนนี้ก่อน เพื่อที่จะมานำรถเข้าสู่บริการและพี่บีให้คำแนะนำ
ได้ครับผม
โอเคครับ พี่บีครับ
ครับผม
น้องเป็นคนนี้แหละฮะที่บอกว่าต้องการเคลมเรื่องของรถยนต์คันนี้แต่ว่าเขาไม่ได้ออกที่เมโทรไง
อืม อ๋อ ถึงบอกไม่มีปัญหา
ชัวร์นะ
ชัวร์ครับผม
ทีนี้แหละน้องเบนเขามือใหม่ฮะมือใหม่หัดซิ่งเขาไม่รู้เลยค่ะท่านผู้ชมว่าวิธีการนำรถเข้ารับการ
อืม ใช่ อืม
เขาเรียกอะไรนะ
เคลมประกัน
เคลมประกันจะต้องทำอย่างไรบ้างครับพี่บี
ใช่ อ่า หลักๆเลยครับสามข้ออย่างแรกเลยก็คือไปทำเรื่องของการเคลมประกันมาก่อนนะครับพอได้ใบเคลมเสร็จเรียบร้อยแล้วสองก็คือโทรนัดหมายกับศูนย์บริการว่าศูนย์บริการเนี่ยว่างวันไหนเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาในการรอคอยนานเมื่อเสร็จแล้วปุ๊บก็นำรถเข้ามาที่ศูนย์บริการเพื่อทำการตรวจซ่อมทันทีครับผม
เพียงแค่นี้เอง
ง่ายไหม
ถ้าอย่างนั้นถ้าน้องเบนมีใบเคลมแล้ว
อ่า
พี่บีครับพาไปหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลย
ว่าขั้นตอนจะต้องเป็นยังไงบ้าง
ได้เลย
โอเคปะงั้นเราไปกันเลยครับ
ไปเลยครับผม
ครับ
ครับ อ่ะเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตดูใบเคลมครับที่ประกันของที่ไหนเอ่ย ของวิริยะนะครับ มีทั้งหมด2รายการเนาะจะมีตัวหลังคา1ชิ้น แล้วก็เป็นพลาสติกกันชนหน้า1ชิ้นนะครับพี่แต่ส่วนนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราลงไปตรวจสอบรถแล้วก็ถ่ายรูปกันนะครับพี่
โอเคครับ
เชิญด้านล่างได้เลยครับรายการใบเคลมของพี่นะครับ
ไป
จะมีรายการหนึ่งรายการคือกันชนหน้าตรงนี้นะครับ
อื ม
บาดแผลจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนของเราเนี่ยเวลาทำก็คือทำให้ทั้งชิ้นทั้งหมดนะครับเปลี่ยนหมดทั้งหมดเลยครับพี่
อันนี้เลย เปลี่ยนหมดเลยใช่ไหม อ่า ดีดีดี
แล้วก็ขั้นต่อไปเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตถ่ายรูปตรงนี้ส่งให้กับทางวิริยะนะครับพี่
โอเค
โอเค ขออนุญาตนะครับ เอกสารชุดนี้นะครับวันที่พี่เขาเอารถเข้ามาจอดซ่อมอีกทีหนึ่งพี่ติดให้ผมด้วยนะครับพี่เรียบร้อยครับพี่ขั้นตอนนี้เดี๋ยวรอทางศูนย์โทรนัดอีกทีหนึ่งนะครับพี่เรียบร้อยครับพี่ ครับผม ขอบคุณมากนะครับพี่
อ่า
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับเชิญเลยครับ
บ แค่นี้เองเหรอพี่บีโอ้โห
แค่นี้ครับง่ายไหม
ง่ายมากๆเลยครับไงก็ขอบคุณด้วยนะคร
ครับผัม
บนะครับขอบคุณครับนะฮะเอาล่ะพี่บีไหนๆเรามาถึงที่แห่งนี้แล้ว
อืม
เบนไม่เคยมา
ยังไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม
ไม่เคยเลยครับและเชื่อได้ว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านก็น่าจะยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ใช่
พี่บีฮะ พาเบนไปทัวร์หน่อยได้ไหมครับ
ยินดีเลย
เบนอยากรู้เลยนะว่าโรงซ่อมน้องๆเขาทำงานกันอย่างไร
ใช่
มาตรฐาน Isuzu Metro ที่ว่าแน่แน่จริงหรือเปล่า
อ้าวยินดีเลย
พาไปดูนะ
ได้เลยครับ
ไปดูกันเลยคร
ไปเลัยครับผม
บ พี่บีครับตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่บี
ครับผม นี่ตอนนี้เราอยู่ใจกลางของศูนย์ซ่อมสีและตัวถังของ Isuzu Metro เลย
กว้างใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอฮะ
เป็นไงโอโถงไหมครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยเอาละฮะวันนี้ทางพี่บีจะต้องพาท่านผู้ชมและก็พาเป็นเอง
ไง
มาดูซิว่าเขามีวิธีการทำงานกันอย่างไรกันบ้าง
ได้เลย
อ่ะพี่บีเริ่มเลยฮะเป็นยังไงบ้างครับ
เป็น step เลยครับ step แรกเลยเมื่อรถมาถึงปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการดึงหรือเคลียร์ตัวถังก่อนให้
บริเวณตรงนี้
อยู่ในสภาพที่พร้อม
ครับผม
พอพร้อมเสร็จปุ๊บตัวถังอยู่ในสภาพที่ปกติแล้วก็จะไปเริ่มในการขัดสีเห็นไหม
อ่า
เป็นช่องเลยไหมช่องที่หนึ่งช่องที่สอง
อ่า
เราแบ่งเป็นล็อกเลยอันนี้เป็นล็อกนะครับ
ครับผม อ่า
เนี่ยนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอหลังจากที่ดึงรถเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะทำการขัดสีรถ
ก็คือบริเวณอันนี้
ใช่ครับ
นะครับ
นี่ครับนี่
ขัดสีรถนะฮะ
ขัดสีรถนะครับเตรียมพื้นเนี่ยมีทั้งอันนี้จะเป็นพวกอะไหล่ต่างๆที่เราเตรียมพื้นเอาไว้นะครับส่วนด้านนี้ก็เป็นบริเวณที่เราจะโป๊ขัดสีเมื่อโป๊ขัดสีเสร็จปุ๊บพื้นทุกอย่างเคลียร์เป็นปกติแล้ว
ครับผม ครับผม
เราก็จะทำการเข้าห้องอบสี
ตอนนี้ห้องอบสีด้วย
เป็นห้องอบสีที่มาตรฐานเลย
โอ้โห งั้นไปดูกันหน่อยไหมครับท่านผู้ชม
ไปดูกันเลยครับ
ว่าห้องอบสีของ Isuzu Metro เป็นยังไงกันบ้างอ่ะตามมาดูฮะห้องอบสี
เชิญเลยครับ
อ๋อ ห้องอบสีรูปแบบรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ใช่ไหมฮะพี่บี่
ใช
โห
เป็นไงครับ
สุดยอด
มาตรฐานเลยไหม
เขาเรียกว่ามาตรฐานตัวจริงเลยนะฮะสำหรับ Isuzu Metro ของเรานั่นเองนะครับสุดยอดมากๆพอเสร็จจากอบสีแล้วทำไงต่อคะพี่บี
ใช่ หลังจากขัดอบเสร็จปุ๊บเราก็ทำการออกมาเพื่อทำการขัดสีรถ
ครับผม ทางด้านนี้
ขัดสีอย่างนี้คือพออบเสร็จปุ๊บก็มาทำขัด พวกเศษต่างๆออกจากตัวรถให้สีมันเงานะครับแล้วก็ทำการประกอบชิ้นส่วนต่างๆเช่นไม่ว่าจะเป็นคิ้วรถเป็นทะเบียนรถต่างๆเมื่อเสร็จปุ๊บก็ทำการล้างแล้วก็มีการตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะส่งมอบรถให้ลูกค้าครับ
ครับ นี่นะเขาเรียกว่าครบวงจรแล้วก็ใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะครับผม
ใช่
โอ้โหพี่บีครับ
เป็นไงครับ
บอกแล้วว่ามาตรฐานที่ดีนะฮะการบริการที่ดีใส่ใจทุกรายละเอียดขนาดนี้นะครับไปไหนไม่ได้เลยต้องที่นี่ที่เดียวกับอีซูซุเมโทรครับ
ใช่ เป็นไงครับเรามีการรองรับลูกค้านะครับยินดีรับลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาเลยและที่สำคัญเรารับประกันมากกว่า11บริษัทนะครับ
11 บริษัทเลยโอ้โห
ใช่
สุดยอดจริงๆ
เข้ามาได้เลย
ใช่แล้วครับ
นะครับผม
นะฮะโอเควันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณพี่บีมากๆนะฮะที่เขาเรียกว่าช่วยให้คำแนะนำกับน้องเบน
นะ ได้เลยครับ อ่า
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แค่น้องเบนที่เข้ามานะลูกค้าทุกท่านที่เข้ามานะฮะก็จะบริการแบบนี้แน่นอน
ได้รับการเอาใจใส่อย่างนี้ทุกรายแน่นอนครับผม
ใช่แล้วนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ฮะต้องขอบคุณนะคะพี่บีที่พามานะฮะให้ท่านผู้ชมได้เห็นศูนย์ซ่อมตัวถังและสีมาตรฐาน่ดีๆจาก
อ่า ครับผม ใช
ISUZU METRO ครับผมและแน่นอนครับวันนี้เบนคงจะต้องขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่กับ
ครับผม
B and Ben Metro
เป็น ใช
นะฮะใน่เทปหน้าดูซิว่าจะสนุกและมีสาระดีๆมากน้อยแค่ไหน
ครับผม
ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ